สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราคาทองคำสดใสนะคะ หลังจากทะลุแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ก็ปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ก็ปรับตัวขึ้นแรงทีเดียวนะคะ ทะลุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมาถึง สิบเก้าจุดสอง ดอลลาร์นะคะ ยังคงประเด็นเป็นประเด็นเดิมอยู่นะคะ เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ หลังจากที่เฟดเนี่ยก็ไม่ได้ ส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ เราก็ค่อนข้างจะลังเลนะคะ เป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่ต่ำนะคะ แล้วก็เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจโลก ที่ชะลอตัวลงนะคะ มันก็จะมีความเสี่ยงในการจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ตอนนี้ตลาดมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเนี่ยลดน้อยลงไปแล้ว นะคะ มันก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงนะคะ ปัจจัยทางด้านเทคนิค ก็ค่อนข้างจะสนับสนุนทีเดียวนะคะ ราคาทองคำเป็นขาขึ้นทางด้านเทคนิคนะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมาเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะจำนวนผู้ขอรับการว่างงานเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพิ่มขึ้น เกินคาดนะคะ ตัวเลขออกมาเพิ่มขึ้น สี่พัน รายเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน รายนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ยอดขายบ้านมือสองเดือนกรกฎาคมปรากฏว่าออกมาดีนะ ตัวเลขนี้ก็คือเพิ่มขึ้น เป็น ห้าจุดห้าเก้า ล้านหน่วยนะคะ จาก ห้าจุดสี่แปด ล้านหน่วยนะคะ แต่ว่าเหมือนเงินดอลลาร์ก็จะไปผูกเรื่องกับการคาดการณ์เรื่องเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่านะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าเฟดน่าจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์ อ่อนค่าลงนะคะ อย่างไรก็ดีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาก็ยังมีผลกับเงินดอลลาร์อยู่นะคะ แล้วก็จะมีผลต่อเนื่องกับราคาทองคำด้วยนะคะ คืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะคะ เดือนสิงหาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ ห้าสิบสามจุดห้า นะคะ จาก ห้าสิบสามจุดแปด ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ตัวเลขไม่ได้ดูโดดเด่นมากมายนะคะ เพราะเงินดอลลาร์ยังมีโอกาสที่จะ อ่อนค่าลงได้ต่อเหมือนกันนะคะ เอ่อ เน้นย้ำนะคะว่าแนวโน้มราคาทองคำเนี่ยก็เป็นขาขึ้นนะคะ ถ้าดูปัจจัยทางเทคนิคแล้วนะคะ ระยะสั้นเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้น แต่ระยะยาวก็ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ เครื่องมือทางเทคนิคตัว เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในแดนบวก มา จริงๆค่อนข้างจะ สองสาม วันแล้วนะคะ แล้วเมื่อวานนี้ราคาทองคำสามารถทะลุแนวต้าน เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้าสิบ วันนะคะ ก็ ก็เลยยิ่งทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรง มันแนวต้านถัดไปน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะ ผ่านขึ้นไม่ได้ แนวต้านถัดไป หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ ตรงนี้ระวังแรงเทขายนะคะ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ เพราะฉะนั้น แนวรับตอนนี้ก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นมันลงทุนใน โกลด์ ฟิวเจอร์ นะคะ ให้กรอบแนวรับในการเข้าซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ จุดตัดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานก็ปรับตัวลงตามตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีน เศรษฐกิจโลกนะคะ ตลาดหุ้นจีนช่วงนี้ก็มีการปรับฐานลงแรงด้วยนะคะ นักลงทุนต่างประเทศนะคะ เมื่อวานก็ยังเป็นกลุ่มหลักที่ขายออกมานะคะ ขายสุทธิเยอะทีเดียวนะคะ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท นะคะ ส่วนนักลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนรายย่อยในประเทศเป็นกลุ่มที่ซื้อสุทธินะคะ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แล้วก็ สองพันสองร้อย ล้านบาทนะคะ ในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ทีเฟกซ์ นักลงทุนต่างประเทศก็ยังคงมียอดขายสุทธินะคะ ใน เซ็น ห้าสิบ Index Future เมื่อวานนี้ปริมาณสุทธิก็คือ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด สัญญานะคะ ขายต่อเนื่องเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าดูตลาดหุ้นเนี่ยปรากฏว่าขายในปริมาณที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ เอ่อปรากฏว่าแรงเทขายเนี่ยมาจากหุ้นกลุ่มพลังงานเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มพลังงานก็ยังมีผลกับ เซ็ต Index พอสมควรทีเดียวนะคะ ส่วนประเด็นบวกที่เรามองนะคะ รายชื่อครม.ที่ออกมาก็เป็นไปตาม โพลนะคะที่มีให้ก่อนหน้านั้นนะคะ ประเด็นเรื่อง ที่เป็นปัจจัยลบนะคะ น่าจะเป็นเรื่องความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตลาดหุ้นทั่วโลกช่วงนี้ที่ปรับตัวลงนะคะ ก็เป็นปัจจัยกดดันนะคะ ก็ยังมองปัจจัยบวกนะคะเลยในเรื่องของการปรับครม.เนี่ยจะช่วยเรียกความเชื่อมั่น แล้วก็ ระยะเวลาต่อไปก็น่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรอบหนึ่งนะคะ มองว่าหุ้นที่ยังน่าสนใจในการเข้าซื้ออยู่นะคะ น่าจะเป็นหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะ กลุ่มแบงก์ก็จะเป็น หุ้นธนาคารกรุงไทยนะคะ หุ้นกลุ่มสื่อสารขนาดใหญ่ก็ยังน่าสนใจนะคะ เป็นหุ้นพวกที่ได้รับผลประโยชน์จากภาครัฐหลักๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะ ให้ดูที่แนวรับ แปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะ แล้วก็อีกแนวรับหนึ่ง แปดร้อยหกสิบ จุดนะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ จุดค่ะ Single Stock Future นะคะ ให้ไว้สองตัวก็คือ ซี เค Future แล้วก็ Advanced Future นะคะ ซี เค Future ก็จะเห็นว่าราคาหุ้น ซี เค เนี่ยปรับตัวขึ้นมาปิดที่แนวต้าน ยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะคะหากสามารถหากสามารถผ่านแนวต้านนี้ขึ้นไปได้นะคะก็แนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะแล้วก็โอกาสที่จะขึ้นไปแนวต้านยี่สิบแปดบาทนะคะ ปรับฐานลงมายี่สิบห้าบาทแนะนำให้เข้าซื้อได้นะคะจุดตัดขาดทุนยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ส่วน Advanced Future นะคะราคาหุ้น Advanced ก็ฟื้นตัวกลับนะคะหลังจากหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ปรับตัวลงมาที่แนวรับสองร้อยยี่สิบสี่ถึงถึงสองร้อยยี่สิบหกบาทนะคะ ก็มองว่าแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญทางเทคนิคนะคะมองว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีดตัวกลับได้นะคะ นั้นแนวรับในการเข้าซื้อนะคะให้ไว้สองร้อยสามสิบบาทนะคะแล้วก็อีกแนวรับหนึ่งที่เป็น จุดที่มีสำคัญคือสองร้อยยี่สิบสี่บาทนะคะปัจจัยบวก Advance นะคะเน้นย้ำอยู่เสมอก็คือการประมูล สี่จี ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ